นี่สิงหานี่ถึงวันที่
อืม
24นะครับเราคำนวณถึงวันที่24นี่คือสมุด เงินฝากบัญชีออมทรัพย์นะฮะซึ่งอยู่ในการดูแลของผมก็
อืม
ยอดเงินคงเหลือก็คือ
500,000
554,599 บาท 74 สตางค์ นี่คือวิกฤตละ วิกฤตตรงไหนฮะ อาทิตย์หน้าต้องไปประกันคุณประพันธ์คูณมี เขาฟ้องคุณประพันธ์คูณมีนะฮะฟ้อง thaiday.com ฟ้อง ASTV ผู้จัดการฟ้องคุณจิตนาถลิ้มทองกูลฟ้องคุณเพชรรัตน์สมุทรวณิช มันไล่ฟ้องหมดเลยแล้วเวลาศาลสั่งมีมูลเนี่ย มันต้องประกันทุกคน นะครับ แล้วการฟ้องคุณประพันธ์คูณมีเนี่ย สิ่งที่คุณประพันธ์ขึ้นพูดบนเวทีนะไปฟ้องที่จังหวัดเชียงใหม่ ฟ้องที่ศาลจังหวัดพัทยา ฟ้องที่ศาลจังหวัดภูเก็ต ฟ้องที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ใครฟ้องฮะเนี่ยอันนี้
King Power
อ๋อ King Power
King Power Duty Free นะฮะ King Power International นะฮะ King Power สุวรรณภูมิ นี้ ผมเนี่ย ผมดูแลการเงินเนี่ยผมใช้เงินอย่างประหยัด นี่เรามาลองดูคดีนะครับ คดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ เป็นไอ้นี่ไม่รวมถึงคดีนิ่งนะคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณา มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ54 รายการผมอยากจะขอความกรุณาคุณเติมศักดิ์
ครับ
ช่วย อ่านเฉพาะแต่ละคดี1 2 3 4 5ไล่ไปเนี่ยนะฮะ
อืม
พี่น้องเราจะได้รู้ว่ามีคดีอะไรที่คงอยู่คดีอะไรที่เสร็จไปแล้วนะ
ครับ
ฮะคุณเติมศักดิ์ช่วยผมนะฮะ
ก็มีคดีที่หนึ่งคดีที่ศาลจังหวัด เชียงราย นะครับคดีนี้คือคดี หมิ่นประมาท
อ่านเร็วๆเลยก็ได้ระหว่างคดีไม่ต้องบอกว่าหมิ่นประมาทอ่านว่าใครโจทก์ใครจำเลยเลยฮะ
คดีที่หนึ่งที่ศาลเชียงรายนะครับ เก่งกาจศรีหาสาร
นายเก่งกาจศรีหาสารก็คือคนที่บุกมา
เป็น
พาป่าไม้มาป่วนเราที่ลุมพินี
ครับ เป็นโจทก์
ฮะ ครับ
ฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุล
ใช่ครับ
คดีที่สองที่ศาลแพ่งนะครับนายเก่งกาจศรีหาสารฟ้อง คุณสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวม6คน
ครับ
ข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหาย
ครับ
คดีที่3ศาลจังหวัดเชียงรายนายเก่งกาจศรีหาสารเป็นโจทก์ ฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวม6คนหมิ่นประมาท คดีที่4ที่ศาลแพ่ง
เก่งกาจเขาฟ้องอยู่3คดีนี้เขาชนะคดีเดียวนะฮะ
ครับ
นอกนั้นแพ้อยู่
ก็เก่งกาจศรีหาสาร
ครับ
ฟ้องบริษัท Manager Media Group กับพวกข้อหาละเมิด
ครับ
คดีที่5ศาลอาญานายจตุพรพรหมพันธ์และนายเมธีอมรวุฒิกุล
นายจตุพรมาฟ้องนายเมธีกับพวกเดียวกับเขาแหละแต่มันมาพ่วงกับเราไปด้วย
ฟ้อง ครับ ข้อหาหมิ่นประมาทนะครับคดีที่6ศาลอาญา
ครับ
ดำรงพิเดชฟ้อง ASTV ผู้จัดการกับพวกข้อหาหมิ่นประมาท
อธิบดีเอี้ยงเนี่ยแหละสวนนายเอี้ยงนะฮะ
ครับ คดีที่7ศาลอาญาใต้นะครับดำรงพิเดชฟ้องแมเนเจอร์ข้อหาหมิ่นประมาทคดีที่8ศาลแพ่งนายนพดลปัทมะฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวม3คน
ครับ
ข้อหาละเมิดได้ค่าเสียหายคดีที่9ศาลอาญานพดลปัทมะฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม8คนข้อหาหมิ่นประมาทคดีที่10ศาลแพ่งนะครับ คดีนี้นายพดุงมีไพฑูรย์ฟ้อง thaiday.com
ครับ
ข้อหาละเมิดไขข่าวแพร่หลายเรียกค่าเสียหาย
ครับ
นายพดุงมีไพฑูรย์
ครับมีไพฑูรย์
ครับคดีที่11ศาลอาญาครับเป็นคดีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยฟ้อง thaiday.com ข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
คดีที่12ที่ศาลอาญานะครับเป็นคดีที่นายศักดิ์สยามชิดชอบ ฟ้
น้องชายไดเนวิน
องคุณจาดุลอภิชาตบุตร
ครับ
นะครับข้อหาหมิ่นประมาท
คดีก็ยกฟ้องไปแล้วฮะอยู่ระหว่างอุทธรณ์ฮะ
ครับคดีที่13 thaiday.com กับพวกฟ้องนายยงยุติยภัยรัตน์
ครับ
ข้อหาทำให้เกิดระเบิดทำให้เสียทรัพย์
ที่เขามาจุดระเบิดที่สวนลุม
ครับ
แล้วคนอื่นมันหนีไปเราก็เลยออกหมายจับอยู่คดีนี้ยังคาอยู่
คดีนี้เราเป็นโจทก์นะครับ
เราเป็นโจทย์ฮะ
คดีที่14ศาลแพ่ง
เพราะพี่น้องเราบาดเจ็บตอนนั้น
ครับเป็นคดีที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวม14คนข้อหาละเมิดได้ค่าเสียหาย
อันนี้เราก็แพ้ไปศาลชั้นต้นแล้วระหว่างอยู่อุทธรณ์ฮะ
ครับคดีที่15ที่ศาลแพ่งนะครับเป็นคดีที่การบินไทยฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวม36คนข้อหาละเมิด
อาจารย์พิภพก็เป็นจำเลยอยู่ด้วย
ทั้งสองคดี
ครับทั้งสองคดี
ครับคดีที่16ศาลแพ่งนะครับเป็นคดีที่บมจ.ท่าอากาศยานไทยฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวม 13คน
ครับ ครับทท ครับ
ข้อหาละเมิด
ฮะเราก็แพ้ไปละ522
ครับ
ล้านนั่นนี่
ครับ
อันนี้ผมก็ด้วย
คดีที่
โดย
ครับ17ศาลอาญานะครับมติชนฟ้องคุณสุรวิทย์กับพวกรวม6คนข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ ศาลพิพากษายกฟ้องไปแล้วเขาอุทธรณ์อยู่ฮะ
คดีที่18ศาลอาญา คุณทักษิณฟ้องคุณกสิทธิ์กับพวก
ครับ
ข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
19นะครับที่ศาลแพ่งทักษิณฟ้องอาจารย์ภูวดล
ครับทรงประเสริฐ
ข้อหาละเมิด
ครับ
ครับคดีที่20ทักษิณฟ้องคุณสนธิกับพวกข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
21คดีที่ทักษิณชินวัตรฟ้องคุณสนธิข้อหาละเมิดได้ค่าเสียหายทดแทน
ครับ
22ศาลแพ่งนะครับคุณทักษิณฟ้องคุณสนธิข้อหาละเมิด23ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราทักษิณชินวัตรฟ้องคุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาท
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องแหละตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์
อ๋อ
ครับ
ศาลเชิงเทรา
ครับ
ครับ 24
อาจารย์พิภพก็อยู่ด้วยนี่
ใช่ใช่ชัดใช่คดีนี้เราชนะ
24คดีแพ่งคุณทักษิณฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม8คนข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
25ศาลแพ่งทักษิณชินวัตรฟ้องอาจารย์สมเกียรติข้อหาละเมิด
ครับ
ครับ26ศาลจังหวัดมีนบุรี ทักษิณฟ้องคุณประพันธ์คุณมีกับพวกข้อหาละเมิด
ครับ พิพากษายกฟ้องแล้วอยู่ระหว่างอุทธรณ์ครับนี่
ครับ27 ศาลอาญานะครับทักษิณชินวัตรฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม2คนข้อหาหมิ่นประมาท ตอนนี้อยู่ในระหว่างอุทธรณ์ครับ
พิพากษายกฟ้อง
ครับ28ที่ศาลจังหวัดปทุมธานีทักษิณชินวัตรฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุลกับพวกรวม8คนข้อหาหมิ่นประมาทคดีนี้ใช่ไหมครับ
ยกฟ้องเมื่อเดือนที่แล้วที่อาจารย์พูดถึงปทุม
ที่ปทุมใช่ไหม
ที่เราเอามาพูดกันเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับ29ศาลอาญาครับทักษิณชินวัตรฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม7คนข้อหาหมิ่นประมาท
ที่เรามาพูดกัน ครับผม ครับ
30ที่ศาลจังหวัดมีนบุรีทักษิณฟ้องคุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาท
ตอนนี้กำลังรอสืบอยู่คดีนี้
31ที่ศาลอาญา
อาจารย์พิภพก็โดนด้วยมินบุรี
ถ้าใน
แถลงการฮะ
คณะเนี่ยก็จะแกนนำโดนหมด
ถ้า 7 คนเนี่ยจะใช่เลย
แกนนำกับผู้ประสานงาน
5 บวกผู้ประสานงาน
ครับ31ทันตแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีฟ้องไทยเดย์ .com
ครับ
หมิ่นประมาท
ครับ
32ที่ศาลอาญาใต้อัยการฟ้องพลตรีอาญาสันสรุตขอ พลตำรวจเอกสันสรุตานนท์
ครับ
อันนี้เขาเขียนผิดพลตำรวจเอกสันสรุตานนท์ฟ้องคุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ
คือสันเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วเลยอัยการมาฟ้องเราก็เลยวงเล็บว่าอัยการแต่ผู้เสียหายจริงๆก็คือศาลพิพากษายกฟ้องไปแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ศาลฎีกา
ครับ ครับ33ศาลอาญาครับพนักงานสอบสวนบชน.ฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกรวม9คนคดีกบฏ
กบ
ครับ
ฏตอนนี้ศาลในเบื้องต้นศาลอุทธรณ์ยกฟ้องไปแต่กลับมาเหลือข้อหาเล็กๆอยู่แต่เขายังไม่ได้ฟ้อง
34
อ๋อละฮะ
ยังอยู่ชั้นพนักงานสอบ
นี่ผมด้วยสิ
มีด้วย
ด้วยใช่ไหมโดนข้อหากบฏนะ
9 คนไง
ครับ
34ศาลอาญาพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีเศรษฐกิจฟ้องคุณสนธิ กับพวก นะฮะอันนี้ คดีอะไรครับเนี่ยอัยการพิเศษฝ่ายคดีเศรษฐกิจ
ที่แล้วที่ตัดสินจำคุกคนสนธิไป20 ปีไง
อ๋อ ครับผมครับ
เอ็นกรุ๊ปกับที่ค้ำประกันเมเนเจอร์
ครับ
นะ
35ศาลแขวงดุสิตนะครับพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดฟ้องคุณการุณโหสกุลข้อหาทำร้ายร่างกาย
ครับ ก็ ที่ถีบอาจารย์สมเกียรติ
อ๋อครับ
<laughs> เราก็เข้าไปช่วยอาจารย์สมเกียรติ
36คดีที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดฟ้อง พี่ตุล ศิริกุลพิพัฒน์ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ครับ ครับ
37คดีที่อัยการฟ้องแมเนเจอร์หมิ่นประมาท
ครับ
38คดีที่อัยการสูงสุดฟ้องคุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาท39ที่ศาลอาญาใต้นะครับพรรคไทยรักไทยกับพวกฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม11คนข้อหาหมิ่นประมาท
มีผมด้วยเปล่าเนี่ย
นี่ครับ
มีเหรอพรรคเพื่อไทยฟ้องด้วยเหรอ
ยกฟ้องมาแล้ว
อ๋อจะฟ้องเลยเหรอฮะ
อ๋อครับ คดีที่40นะครับศาลอาญา พรรคไทยรักไทยกับพวก2คนฟ้องอาจารย์ปราโมทนาครทัพกับพวก ข้อหาหมิ่นประมาท
ยกฟ้องแล้ว
ครับ
อยู่อุทธรณ์
41ศาลแพ่งนะครับพรรคไทยรักไทยกับพวก ฟ้องคุณสนธิกับพวกรวม12คนข้อหาละเมิด
ครับ
42พลตรีจำลองศรีเมืองฟ้องสตช.
ครับ
ข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหาย
อันนี้เขายกฟ้องเราแล้วอยู่ระหว่างอุทธรณ์
ครับ43ศาลอาญานะครับ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณฟ้อง ASTV ผู้จัดการข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่พัชรวาทนี่จ้องจะเอาเราเข้าคุกให้ได้ฟ้องเยอะแยะนะอ่านต่อเลย
44 พัชรวาทวงษ์สุวรรณฟ้อง ASTV ผู้จัดการข้อหาละเมิด 45 ที่ศาลอาญาพัชรวาทวงษ์สุวรรณฟ้อง ASTV ผู้จัดการข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ครับ
46 พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณฟ้อง ASTV ผู้จัดการข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานโอ้โห
ดูพัชรวาทฟ้องนี่ ฟ้องแล้วบอกไม่ไกล่เกลี่ยแต่สืบไปเสร็จแล้วฮะสืบเสร็จแล้ว
3
แต่รอสืบจำเลยอยู่
4 4 คดีครับ
ห้าหรือ สี่หรือห้าคดี
1 2 3 4 4แล้วครับ47
สี่
พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ฟ้องคุณสนธิข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ครับ ยกฟ้องไปแล้วฮะ
48 พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ฟ้องคุณสนธิข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ยกหมดนะ
49 พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ฟ้องแมเนเจอร์มีเดียกรุ๊ป
ยก
คดีเดียวกันนี่ใช่ไหม
เขาแยกฟ้อง
ครับผมครับ
มันคนละกรรม
คดีที่ 50 นะครับศาลระยอง พลเอกมงคลอมพรพิสิทธิ์ฟ้องคุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาท
นี่ ไม่รู้เขาไปทำท่าไหนจำคุกคุณสนธิไป2 ปีเทติ้วเหมือนกัน เหมือนคดีสายาเลย
ครับ 51 ศาลอาญานะครับ พี่แซมดินเลิศบุตรฟ้องคุณอภิสิทธิ์
ครับ
กับพวกรวม4 คนข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆเพื่อให้เนี่ยนะครับคด
ตอนที่เราชุมนุม
ี
คือตอนที่คุณแซมดินไปถูกจับนะฮะที่เขมร แล้วทางรัฐบาลเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันแผ่นดินเขมรเราก็เลยฟ้องเลย
52 คดีที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลฟ้อง thaiday.com ข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหายนะครับ
ครับ ครับ
53 คดีที่หม่อมอุ๋ยฟ้องบจก thaiday.com ข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็คดีที่ 54 คดีที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลฟ้อง Manager Media Group
ครับ
3 คดีนี้ โจทก์ก็คือหม่อมอุ๋ย
ครับ
ครับ
คือสำนวนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้งคุณทักษิณฟ้อง บริวารคุณทักษิณ อย่างหม่อมอุ๋ยเนี่ยผมถือเป็นบริวารคุณทักษิณคุณภูมิธรรมอะไรเงี้ย พวกนี้เป็นบริวารคือเอามาฟ้อง นอกจากนั้นก็มีพวกเนวิน นะฮะ น้องชายมาฟ้องเนวินไปแจ้งความอะไร